เช็คความเชื่อตัวเองง่ายๆ ชีวิตเราทุกวันนี้เป็นยังไง นั่นแหละความเชื่อของเรา ถ้าชีวิตเราดีเรารวย แสดงว่าเราเชื่อว่าโลกมั่งคั่งเหลือเฟือ เราคู่ควร เราเชื่อว่าเรามีศักยภาพ เชื่อว่าตัวเองรวย แต่ถ้าเราอกหักบ่อยๆ ซ้ำๆ คบใครก็ไม่รอด แสดงว่าลึกๆแล้วเรามีความเชื่อว่า เราไม่คู่ควรกับความรัก ไม่คู่ควรที่จะเป็นที่รัก สิ่งที่เรามีหรือไม่มี มันสะท้อนความเชื่อของเรา ระบบความเชื่อของเราเป็นยังไง ความเชื่อที่เป็นอยู่ดีไหม เช็คง่ายๆ เราเป็นคนโดดเดี่ยวไหม เรามีมิตรแท้ไหม ผู้คนรักเราไหม เรามีหน้าที่การงานที่ให้ความสุขกับตัวเอง เลี้ยงดูตัวเองได้ เรามีความมั่นใจไหม เราเป็นยังไง มองตัวเองเป็นกลางโดยไม่ตัดสินและไม่เข้าข้างตัวเอง เราจะเห็นว่าความเชื่อเราเป็นแบบนี้หรอ แล้วคุณชอบที่จะมีความเชื่อแบบนี้ไหม ถ้าไม่ชอบ เช่น เป็นคนหาเงินเก่งแต่ไม่มีครอบครัว แล้วอยากมีคู่ คุณก็ต้องเริ่มเปลี่ยนที่ความเชื่อของตัวเอง